Corner is nineteen years of age, stands one hundred eighty-five centimeters tall, with a fight record of seventeen fights with fourteen wins, representing England. This is Benjamin Kellogg.
กำปั้นแดนผู้ดีครับวัยรุ่นจากอังกฤษ สิบเก้า ปีครับเบนจามินเคล็อก จากทีมงานอังกฤษและแอฟริกายิมครับแม่ชื่อทีมงานน่าสนใจครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรครับ
นักชกมุมน้ำเงินครับจากประเทศอังกฤษเบนจามินเคลล็อก
ตัวใหญ่เลยครับ
แล้วมาต่อกันครับกับนักมวยจากมุมแดงอายุ ยี่สิบห้า ปีจากสุรินทร์ประเทศไทยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรเช่นกันครับชกมาแล้วถึง หกสิบห้า ไฟต์ชนะ สี่สิบสอง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับโชคดำรงโชคบางแสน from Thailand.
นี่คือหนึ่งนักชกในตำนานครับ ห้านับเจนแรกครับจากจังหวัดสุรินทร์โชคดำรงโชติบางแสน มวยแกร่งวัย ยี่สิบห้า ปีครับรูปร่างดีเหลือเกินครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตร
Fighting out of Surin, Thailand, this is โชคดำรง
ยี่สิบห้ากับสิบเก้าปีครับต่างกันอยู่หกปีครับส่วนสูงนี่เท่ากันเลยครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าครับ น้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบห้าปอนด์ก็เจ็ดสิบกว่าครับ เจ็ดสิบห้ากิโลครับ ตัวใหญ่นี่ มีนับน็อกนี่โอ้ได้ลุ้นตลอดแน่ครับ
โชคดำรงนี่ก็เป็นนักมวยที่สามารถทำเขานับได้แล้วก็ตัวเองก็พร้อมที่จะร่วงนะครับ โอ้โหจ้วงเลยครับเบนจามินหวดล่าง ฟันศอกแหมยังเฉยๆครับโชคดำรงครับ บอกมีเท่าไหร่งัดมาอ้าว
เอ้า แหมเสียหลักครับแหมโดนยันเฉยๆครับจะกระโดดต่อยครับ โอ้อะยังเดินเข้าหาครับจิ้มซ้ายครับเบนจามิน หวดล่าง
หวดล่าง ไม่ยังเฉยครับโชคดำรงครับเอามาแล้วครับแข้งขวา
จับได้แล้วก็หวดคืนครับเคลล็อก ตบซ้าย
โอ้โหแล้ววัยสิบเก้านี้มันต้องบอกว่าเป็นวัยที่ท้าทายเลยครับกล้าไปหมดเลยครับเบนจามินเคลล็อกนี่ก็จ้วงใส่เขาเอาเจอบ้างครับ บูบาบเล็กน้อย
โอ้ นิ่งมากครับโชคดำรงครับรอดูก่อนครับว่าคู่ต่อสู้จะมาไม้ไหนครับ เดี๋ยวค่อยเอาคืนทบต้นทบดอกทีหลังครับ
โอ้ยแข้งซ้ายไม่โดน
กับทีมงานก็โอ้ยโดนแล้วครับโชคดำรง
ไม่ได้บอดี้ครับนี่โดนหน้าเต็มๆครับถึงกับชะงักนะครับ กดขวามาเอาเจอขวาของโชคดำรง
เอาคืนแล้วครับถึงเวลาเอาคืนโชคดำรงบอก ผมปล่อยมาให้ครึ่งยกแล้ว อืม หมัดหนึ่งสองครับเบนจามิน โอ้แข้งขวานี่เต็มลำตัวเลยครับ
หมัดไม่ถึงครับ โชคดำรงยังใจเย็นอยู่นะครับรอดักจังหวะเตะแบบเอาแบบจะๆเลยครับ หมัดขวามาอีกโอ้โหต่อยขวามาเรื่อยๆครับเบนจามินแคลล็อกครับ
โอ้ยขวาเต็มชายโครงแอนเลยครับ
<laughs> โอ้เริ่มจะมีสีข้างแดงแล้วไปแล้วครับโอ้โหไปเลย
อีกทีครับ โอ้จังหวะไม่ทันได้เกรงด้วยครับเบนจามินเคลล็อก โอ้ต้องเอามือเท้าใส่เอวครับ
ไปล้อเล่นกับโชคดำรงไม่ได้นะครับ ได้ไปแล้วหนึ่งนับครับปลดล็อกแล้ว โอ้ทีนี้แล้วก็สบายเลยครับ
โอ้ กดแขนต่ำเลยครับเบนจามินครับ เล็งแล้วครับโชคดำรงเตรียมหวดยังครับ
แหมมีหมัดมาบ้างนะครับหลังจากเตะมาเยอะแล้วมีหมัดบ้างแล้วก็ถีบ แต่ก็อย่าประมาทนะครับโชคดำรงนี่แม่ไปเดินกาดตกนี่มีสวนง่ายๆเอาเตะอัดเข้าหน้าเลยครับกระโดดเข่าลอย โอ้โหเตะแข้งขวาใหม่เลยครับแม่ยังซ้ำไปครับหลังจากได้นับนี่ก็เหมือนจะผ่อนนะครับ
โอ้โหดูมั่นใจขึ้นเยอะเลยครับโชคดำรงครับ โอ้ส่วนคนนี้ครับเป่าปากเลยครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับ ก็ไปเตะแกก่อนครับโชคดำรง <laughs> เอาคืนแบบทบต้นทบดอกเลยครับ จะกระโดดเข่าลอยครับโดนยันเสียหลักไปครับ
โอ้โหโดนฮุกซ้ายเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร
นี่ครับโอ้ยเตะขวาเขาเต็มๆเลยครับ
โอ้โหบริเวณข้อเท้าแล้วครับอัดไปเต็มๆเลย
อ่ะโอ้พอสับมือปุ๊บแกหวดเลยครับโชคดำรง <laughs> กะเอาให้อยู่แล้วครับ โอ้กดมากดมาตี โอ้เบนจามินแกก็ดิ้นสุดฤทธิ์ครับ
งัดศอกเข้าไปโอ้ยฟันศอก ไม่กลัวเลยครับโชคดำรงครับ
โอ้รุ่นใหญ่ๆนี่อาวุธมันหนักมันแรงครับ อ่ะงัดศอกใส่ครับโชคดำรง หมัดมาเบนจามิน เสียบโอ้ย โอ้เจอเข่าเข้าไปมีอาการเลยครับ
ลุกช้าแหละครับที่จริงกรรมการจะไม่นับเลยครับโอ้โหสีข้างด้านซ้ายนี่ไหม้ไปหมดเลยครับ ยืนเท้าสะเอวฟังอาจารย์บุญเลิศครับนับไปถึงแปด
อ่าหลีตาหน่อยครับเชโชคดำรงเล็งเป้าจับเป้าเตรียมหวดครับตั้งป้อม สายค้ำหวด
แหมก็ต้องกัดฟันสู้เลยครับเบนจามินแคนล็อกครับ
หวดอีกทีครับโอ้โห
บูบวาบบูบวาบอีกแล้ว
โอ้กอดขาตามเลยครับเบนจามิน
ลุกช้าครับ
อ่ะ จะรอดไม่รอดอีกทีหนึ่งหนึ่งทีแล้วครับสองที สามที โอ้ยเบนจามินครับ
โอ้ช้ำไปหมดทั้งตัวเลยครับเบนจามินเคนล็อก โอ้พี่เตะเสยเอาแม่โอ้โดนอัดเข้าไปครับ
เอาโอ้ย โอ้
จบเลยครับ
ขาอย่างแบบนี้เขาเรียกขาแข้งครับ
แม่แกจะไปเตะเสยครับโชคดำรงเลยหวดเข้าให้
โอ้ขาแข้งเลยครับเต็มเต็มครับ
โอ้โหขอนั่งก่อนครับขอนั่งก่อน โอ้โหลมจะจับอะไรครับแบบนี้ แหมส่วนนี้ก็เตะมันแข้งเลยครับโชคดำรงโชติบางแสนครับ
ดูภาพช้าครับนี่เป็นจังหวะตีเข่าก่อนครับกดมาตีโอ้โหแล้วก็ดูเด้งตามครับ แล้วก็สับศอกครับดูครับเสียบเอาเสียบเอาเห็นเบนจามินเคลล็อกเป็นอะไรครับ
โอ้โหนี่ไม่ใช่ดอกไม้นะครับไม่มีเสียบหล่นเสียบหล่นแล้วครับ นี่เสียบคาแล้วครับ
โอ้โหดูเตะแล้วกอดขาไว้เลยครับ โอ้นี่จังหวะเตะแล้วเททิ้งครับแล้วดูจังหวะนี้เสยโอ้โหแล้วดูแข้งนี้ครับ
อันนี้เต็มหน้าแข้งครับ
โอ้อยากกอดขาลงคลานคุกเข่าแล้วครับเบนจามินเคลล็อก
Our winner by way of knockout in round number two from the red corner.
แล้วก็เป็นโชคดำรงโชติบางแสนครับวันนี้ใช้เพลงแข้งสยบคู่ต่อสู้ครับชนะน็อกไปในยกที่สองครับ